สวัสดีค่ะ เราจะมาอัปเดตแตงกวาปลูกในถุงดำนะคะ วันนี้ก็ปลูกมาได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ คอยดูผลผลิตว่าเราจะได้กินลูกไหม นี่นะคะ แตงก็จะมีลูกแขนงของเขานะคะ จะมี จะมีทุกตาเลยนะคะ ลูกแขนงของเขา เนี่ย ถึงยอดแล้วเขาก็ยังมีลูกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แขนงของเขามีทุก ลูกดกมากเลยนะคะ ปลูกแตงกวา แตงกวาใส่ถุงดำ นี่นะคะ ลูกของเขา นี่นะคะ มีทุก นี่นะคะ ลูกของเขาเต็มเลยนะคะ ทุกคน แต่ของเขาก็จะมีใบหงิกนะคะ เพราะเราไม่ได้ฉีดยา จะมีใบหงิก เราไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เราใส่แค่น้ำหมักชีวภาพอย่างเดียวนะคะ ต้นนี้ก็ใบหงิกนะคะ ต้นนี้ก็ใบหงิกนะคะ ไม่มีลูก ต้นนี้ใบหงิก เอ้ย กำลังมีลูกนะคะ นี่ลูกเล็กๆอยู่ นี่นะคะ ของเขานี่ลูก ลูกเล็กๆของเขากำลังมีนะคะ นี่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  นี่นะคะ ขนาดใบ ใบหงิก อันนี้ก็กำลังจะมีไม่รู้จะติดไม่ติดลูกนะคะ นี่เล็กๆนี่นะ นี่นะคะ ลูกของเขา ลูกของเขา เพิ่งจะมีลูกนะคะนี่นะคะ มองไม่เห็นลูกเออ นี่ไง นี่นะคะ ของเขาอันนี้ยอดเดินดีนะคะ นี่ยอดเดินดีอยู่ จริงๆใช้น้ำหมักชีวภาพยอดเขาก็เดินดีนะคะ แต่ทีนี้มันจะมีเพี้ยมาลง เพี้ย เพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งมาลงนะคะ มีเพี้ยแป้งมาลง แล้วก็เอามือใช้มือฆ่าบี้เอา ใช้มือบี้เขาให้ตาย เราก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะคะ มันมีบ้ง นี่นะคะ มีตัว ตัวหนอน นี่นะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ยอดของเขามันเกิดเพี้ยนะคะ เพี้ย เพี้ยขาว เพี้ยแป้ง นี่นะคะ ใบของเขา ก็จะประมาณนี้ แต่เขาก็ยังมีลูกให้เรานะคะ เขาเพิ่งจะออกลูกนะคะ ไว้คอยดูว่าลูกเขาจะโตไหมนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าลูกของเขา จะโตให้เราได้กินไหม นี่นะคะ ต้นเล็กๆเขาก็ยังมีลูกนะคะ นี่นะคะ ต้นยังเล็กต้นนี้ไม่ไม่โต มีลูกนะคะ ยอดก็เดินดีนะคะ นี่ยอดเดินดีแต่ แต่ต้นนี้ ยังไม่เห็นลูกเขานะคะ นี่ลูกเขาเล็กๆนี่นะคะ เล็กมากนะคะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า คอยดูนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝาก ให้เพื่อนๆ ได้ดูนะคะว่าการใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ย เขาจะได้กินลูกไหม จะคอยดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ถ้าชอบก็ฝาก กดติดตามฝากกด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ